เวลามันออกมันก็สิเป็นฝูง หนึ่งดอก สองดอก ตัวนี้น่าจะเอาได้ สามดอก โอ้ย สี่ดอก อู้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ว้าย พี่น้องคะหลายขนาดค่ะพี่น้องคะเบิ่งเบิ่งว่า ว้าว เราต้องเงียบๆค่ะ เราต้องเงียบๆเพราะว่าคนอื่นสิได้ยินหมู่สิได้แล่นมา เยี่ยนดังนั้นเราเงียบไว้ค่ะเงียบเงียบ